ว่าจังไดจ้า
มันคือเราไม่ได้ช็อตเด็ดเมื่อกี้ค่อยล้ม
บอก
หงายท้องหงายไส้เลยย่าเอ้ย
อะไรนะ
หงายท้องหงายไส้
หงายท้องหงายไส้เลยบอก
อืม
หงายท้องกลางปีก
ตีลังกาเลย
เลอ
อืม
นั่น
อะไร
ลูกใครมากวนแม่เขานอนทำงาน
รีบใส่ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนมา
อ๋อรีบไปรีบไปรีบไป
ใส่มาแล้วหนูฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วมืดตึ๊บมาเลยคุณผู้ชม
พอดีเลยนี่พอดีแล้วก็มันก็ลงไปด้านล่างเลยเลยนี่ โอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลง ฝนมาแล้วเร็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 ว
โอ้มืดตึ๊บมาเลย
มาแล้วมาแล้วมืดมาแล้วท่านผู้ชม
ดูคุณผู้ชมดูโอ้
แค่นี้พอ
ก้อนของแกง
พอ
ตัวแล้วใช่ไหมตัวแล้วก็ไปใส่นู่นแหละมาแล้ว มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้วใส่แล้วบดอกเขาซอสมอดนะ
มืดตึ๊บมาเลยน่ากลัวจัง
บปู คอสมอดนะใส่แล้วใช่ไหม
โอ้วันที่ยี่สิบสองจะท่วมศิลปินภูไทยไหมเนี่ย
นั่นแหละเราจะได้ดูไหมนี่
จะได้ดูหมอลำไหมเนี่ย คงไม่นะคงไม่
ฝนตกเข้าไป
ไปใส่ดอกคอสมอสนะบอ
เหรอ
ถามถามดูประดาเสื้อแล้วบดอกคอสมอดนะ
ฝนตกเข้าไปหมอลำ
ไม่ได้ใส่แล้วบ่
อะ
ฮะ
ฝนตกเข้าไป
ฝนน่าจะตกแค่สองวันคงไม่ถึงยี่สิบสองหรอก
นี่นะคะแบ่งสัดแบ่งส่วนกันนะคะแป๊บเดียว สี่สห้าหกคนนะคะ มุมซ้ายมุมขวา ก็เป็นอันที่จะเรียบร้อยนะคะ
โอ้เหนียวมากเลย
เดี๋ยวค่อยจะไปซื้ออาหารวัวมาใส่
ย่าเอ้ยไม่ใช่ป้าที่บ้านเนี่ย
ฮะ
เหนียวมากต้องใช้กรรไกรตัด
เหรอ
มันไม่หลุดเลยอ่ะ มันไม่หลุดเลย มันเหนียวมากคั่วมันนะ
ใส่ใส่ใส่มาต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว
ไหนต้นมะพร้าวที่ไหนมี
เสือ
ต้นมะพร้าว
ใส่ เสือ
อยู่ตรงไหนต้นมะพร้าว
เสือ
ตรงร้านก๋วยเตี๋ยว
เสือ
อ๋อ
เสือ
เออใส่ไปหมดนั่นแหละต้นมะพร้าวมะพร้าวใส่โลด
ฮะ สามวันเป็นอย่างนี้เองทำไงเนี่ย ฮะ แต่เราไม่ได้ใส่โคนมา
อย่าให้มันลงโหน ให้มันขอบขอบ ใครเคยทำสวนยางเขาใส่ปุ๋ยแบบนี้ใช่ไหมย่า
ฮะ
สวนยางพาราเขาก็ใส่ปุ๋ยแบบนี้บ่
นั่นแหละเขาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันไหลเขาก็ขุดเอา
อืม
ขุดขุดขุดให้มันลงในอันนี้
มาแล้วมาแล้วผลมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลากขึ้นนี้ไปเลยป่ะ
ลากไปเลย
ไปนั่นนะลากไปนั่นแหละ ลากไปพุ่นแล้ว มาแล้วนะ มาแล้วมาแล้วไปไปไปลากไปเลย
เราจะได้ไปเก็บที่โกดัง
อืมไปเก็บที่กดอ่ะ
โกดังปุ๋ยเราอยู่ที่ไหน
ครัว ครัวกลาง
อยาก
ที่ครัว
ทุกอย่างเราเก็บไว้ที่กู
อ่ะไปไทยบ้านถือให้ค่อยหน่อยกล้องค่อยจะเอานี่ไปก่อน
ที่โก หาอะไรไม่เจอก็ไปหาที่โกกลางใช่ไหม
โอเคโอเค
ค่อยจะเข็นไปนี่แหละ มันมาฝนมาแล้วมันไม่ได้แล้วนะนะต้องไปแล้ว ไปทางไหนนะ
นี่ไงโกงไปนี่นี่ตรงไปนี่
นู่น
นี่
เอาเลย
มันจะขึ้นเนินได้เหรอมันเอาไปนู้นมันง่ายกว่านะ
ไปต้องรูปหัวใจอ่ะ ฮะ
นั่นน่ะอ้อไปออกข้างร้านน่ะ
เดินถอยหลังไปถอยหลังไปแบบนั้นแหละ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้มันหนักนะ
มันหนัก
มันประมาณยี่สิบกิโลนั่นน่ะ
อ่ามันหนักหนักมากเลยมันไม่ได้ โอ้ยมันติดคาเลยดิ
มันไป
หมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียนโอ้ย ถือได้ไหมเสือ
ได้อันนี้มันไม่หนัก มือกล้องถือกล้องสองกล้อง
จอยคนนี้ มาได้แล้ว
อีกมือหนึ่งก็เข็นรถไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องช่วยค่อยเลยนี่
เอา
ดึงค่อยขึ้นไปพวกไม่ได้
แปดนาทีก็ยูทูบนะฮะครบ
อย่าจะช็อตเด็ด
หกนาทีสิบนาทีเด้อ
ดูให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อวานยังมีคลิปสามนาทีอยู่เลยนะ
เอายกไป ค่อยก็สามนาที
เดี๋ยว เสือได้ไหม
ได้ได้ได้
ให้เสือ
เหลือได้ไหม
โอ้เสือเก่ง
เกิดอะไรขึ้นเสือทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ อ้าว
ไปเข้าไป
เอาแต่ปุ๋ยมา เอาแต่ปุ๋ยมา โอ้ย
เอียงข้าวทีละข้าง
มาไม่ได้ ไม่ได้ มา พี่น้อง
อ่ะจบคลิปเลย
โอ้ย
ฮะ ยัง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 แค่เจ็ดนาทีเอง
สวัสดีค่ะ เอาไปใหม่สะ
อ่า
ฝนมาแล้วพี่น้องใส่ ผักผักอันนี้ก็ได้ใส่ใส่เนาะบางๆเอา
คือมันใส่ผักหวานไหม นี่ใส่ละไอ้ลำไยให้หน่อย
ต้นเงาะนี่เหรอ
อืมเออเงาะ
แล้วไปใส่อะไรอีก ต้นผักหวานบ้านป้าเลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ฮะ
มีแล้ว
สับตัวแล้วอ้าวเมื่อวะนี่
เปลี่ยนตัว ไอ้มอมแมมกลับบ้านแล้ว
ไม่แม่นห้องกันละเมื่อไปนี่แล้วได้ถูก
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มอมแมมมอมแมม ในทะเลของ
อย่ากระโดดนะ เอามาสองคนนี่ละ
เออ
เจ้าก็คือนางหลังเป็นผู้หมายคนได้แท้
เอาอันหนังหน้าว่ามันได้คาดเข็มขัด
โอ้
กันเลยไม่เยอะคาดเข็มขัดอยู่ทางหลังคะเนี่ยไม่ได้คาดเข็มขัดไม่ได้อึดอัด
เป็น ตายแล้ว
นางทางหลังมันยังมีเมารถ
ยาอาชีเสลยแล้ว
นางทางหน้าเมารถก็เลยนางทาง หลังสิ
มอมแมมกลับแล้วเปลี่ยนตัว
ป้าแตนไปเบิ่งเหรออี เอากระเป๋าไปเฮาก็ได้เพนเลยเนี่ยของไอ้น้องเนี่ย
อ้าวป้าไปแล้วพอดี
ไปแล้วพวก
เร็ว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 
เอามาไหม
เร็วเร็วเร็ว
ได้เพนเลยเนี่ยอ่ะเอากระเป๋าแม่เฮา
ไอ้เนี่ยเปล่า
เอากระเป๋ากันเฮา
เนี่ย เนี่ยเปล่า เอาเอาน้ำไปแล้ว
เออ ฮะ มาอยู่กกอก มาอยู่กกอก มาอยู่กกอกเด้อ อืมโอ้ย มันคือมันสกปรกมันเป็นสีเทาอะเนาะ
ก็เหรอ
มันอาบน้ำเพออยู่อะนี่
อ่าก็เหลือก็หาไพ่เอ้ยก็หาเก่าไพ่
ไปหยังก่อน
บ่
ประตูมันบ่เปิดให้เราบอกแล้วเราไปบอกพนักงาน
นะ อืม เออเอ๊ะเหรอ
วันวันละประตูมันคือแงบบัดนึง
เออ โอ้ประเดะบ่
บางเนี้ยฝนตกนะ
อ้าวฝนตกบ่
เออ
โอ้ ดีมากเลยตกจะประดงบ่
โอ้เข้านะเขาจนได้เขาจนได้อันนั้น
บ่ บ้านเฮานะมืดอยู่ตอนกันมานะจักเดี๋ยวนี้จักตกอยู่หรือไม่ได้ตก
มอมแมมเฝ้าครัวให้หนึ่งวันกลับแล้วเหรอ
อืม บ่
ไอแอน
เฝ้าครัวให้หนึ่งวันบ่
ไอแอนไอพิมพ์พิมพ์ไว้ครัวเฮา
เออ
<laughs> บ่
ยายแอนบ่เอาเมื่อ
ดังเลยตกเลยน่ะ
ดัง
มาทางยาอาชีนะคะเปลี่ยนตัวกับแอดมินแอนนะคะเปลี่ยนตัว
อืม เป็นตัว <laughs> ไป ป้าไปอะไรนั่นนะ
ได้แน่
อ่ะป้าซื้อถังบ่
แล้วเขาเขียนนั้นอาจารย์เมื่อไหร่ตก
<laughs> อืม
เก้าแปดร้อยเดียว แซลมอนมาสอง
อ่ะ
พูดไปทั่ว
โลละพันเก้า
มีตังที่ไหน
อ่ะเลย อ่า
เสด็จพี่คอย
อย่ากินมาเลยวะอย่ากินแซลมอน
มันกับ เออมีเดี๋ยวไปเบิ่ง
โอ้ยไป่ะ
มีแต่อุปกรณ์ก่อสร้างจะกินมา
<laughs>
มีแต่สว่าน
มีแต่อุปกรณ์ก่อสร้าง
แซลมอนไม่มีมีแต่สว่าน
มีแต่ชาวบ้าน
อันนี้นะมันมัดแล้วเลยเนี่ย
ฟ้า
ของหูเตอร์เนี่ย
กูเติร์น
ไปไปหาป้า
ไป
เอาเขาบอกให้ถ่ายแล้วสต็อป